It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high.
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับจ๋าจากช่อง PARIZAA ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมากินอาหารอิตาลีที่ร้าน Ardente สุขาภิบาลสองกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่านะคะทุกคนไปค่ะ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there. It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, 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 yeah.
ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สั่งอาหารไปแล้วด้วยนะคะ พอเราสั่งอาหารเสร็จนะคะ พนักงานก็จะเอา appetizer มาเสิร์ฟให้เราก่อนนะคะ นี่ค่ะก็เป็นขนมปังค่ะ เอาไว้ทานกับอาหารที่เราสั่งไปนะคะ และนี่ค่ะ วันนี้เราก็ทานแบบผู้ดีนิดนึง นี่ โอเค เดี๋ยวเรารอกันเลยดีกว่าค่ะ เมนูที่เราสั่งก็มาแล้วนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ จานแรกนะคะ จะเป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ จะบอกว่าหอมมากๆเลย อืม แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเมนู signature ของทางร้านนะคะ จะเป็นอิกะคารามารีนะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่เป็นปลาหมึกทอดนะคะ กินคู่กับซอสนะคะ ที่เป็น signature ของทางร้านค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่านะคะ อืม ดูความ creamy ของ ซุป หอมมาก อืม จะบอกว่ามันมีความเข้มข้นของซุป จะเรียกว่าอะไร ครี creamy อย่างที่บอกก็ได้ค่ะ แล้วก็ตัวเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยคือเขาเอามาทำคือแบบกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ แล้วก็ คือรสชาติแบบดีมากอะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอิกะคารามารีนะคะ ที่เป็น signature ของทางร้าน เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย ชิ้นใหญ่อยู่นะ อืม หอม ตัวปลาหมึกอะค่ะ ก็จะมีความแบบกรอบนอกนุ่มในไม่เหนียวนะคะ แล้วตัวที่เป็นซอสเนี่ยก็มีรสชาติเผ็ดกำลังดีค่ะ แล้วก็ออกเปรี้ยวนิดๆ คือทานคู่กับปลาหมึกคือแบบอร่อย อืม
Yo, what's
นี่ค่ะ เมนูอีกเมนูหนึ่งที่เป็น signature ของทางร้านนะคะ นั่นก็คือ Ardente Pizza ค่ะ จะบอกว่าชิ้นใหญ่มาก เดี๋ยวเรามา ลองทานกันดูนะคะ อันนี้เขามี พายให้ตัด ตัวที่เป็นพิซซ่า signature ของทางร้านเนี่ย ก็คือมันจะมีความหนืดของชีสนะคะ แล้วก็จะเต็มไปด้วยเครื่องนะคะ ก็จะเป็นตัวเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ มีครีมชีส ยืดมากเลย ขออนุญาตนะคะทุกคน โอเค เอาน้ำอะไรไหมคะ ทุกคนไฮไลท์ของเรามาแล้ว นั่นก็คือออสเตรเลียนวากิว A4 ค่ะ ดูสิคะน่ากินมากๆเลย นี่ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่า นี่เสิร์ฟคู่กับเกลือฮิมาลายัน ขออนุญาตตัก อืม หอมมาก อืม อืม อุ้ยความฉ่ำของเนื้อ ความนุ่มของเนื้อ โอ้ยฉ่ำมาก ฉ่ำแบบ อร่อย อร่อย เอาไว้กินต่อไม่รอแล้ว เดี๋ยวเรามาลองกินคู่กับซอสนะคะ จะเป็นซอสเกรวี่ที่เป็น signature ของทางร้านนะคะ ดูสิ จะเข้าไหม อืม ซอสจะมีความหวานนิดๆค่ะ คือเมื่อกี้ตอนที่เราทานคู่กับเกลือเนี่ย มันจะมีความ เอ่อ มันจะดึงในส่วนของรสชาติของเนื้อขึ้นมา มันจะมีความเข้มข้นของเนื้อ แต่พอเรามากินคู่กับซอสเกรวี่เนี่ย มันจะมีความเปรี้ยวนิดๆนะคะ แต่ว่ามันก็ยังคงความฉ่ำของเนื้ออยู่ จะบอกว่าอร่อยทั้งสองแบบเลยค่ะทุกคน อิ่มแล้วค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างคะ อาหารที่นี่น่าทานทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ แล้วก็เมนูที่เราสั่งมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น signature ของทางร้านและที่สำคัญนะคะ ปริมาณเยอะมากๆเลยค่ะ เราสั่งมาแค่อย่างละจานเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าสามารถทานได้แบบถึง สอง คนเลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถมารับประทานที่ร้าน Ardente ได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนประเวศค่ะ แถวสุขาภิบาล สอง นะคะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ จนถึง ยี่สิบสาม นาฬิกาเลย แล้วก็เปิดทุกวันด้วยค่ะ จะบอกว่าอร่อยค่ะ เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง PARIZAA ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย